สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับช่อง CT Review รอบรู้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาหว่านปุ๋ยระเบิดรวงนะครับ ช่วงนี้ข้าวก็กำลังเริ่มตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องแล้วนะครับ ความสูงก็พอประมาณนะครับ วันนี้ปุ๋ยที่ใส่นะครับ ใครมี ยี่สิบ แปด ยี่สิบ อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ใครมี สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า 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 สิบหก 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 อย่างนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนของผมเป็นปุ๋ยผสมนะครับ ใช้ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ผสมกับปุ๋ยไนโตรเจนคือยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ผสมกันนะครับ ครับตามภาพนี้ก็เป็นปุ๋ยที่ผสมนะครับ ระหว่าง ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ แล้วก็ปุ๋ยไนโตรเจนคือยูเรียนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับฝนฟ้าอากาศนะครับ บ้านเราเมืองไทยเราก็ค่อนข้างที่จะฝนตกชุกนะครับ ตกบ่อยนะครับ บางพื้นที่ก็ท่วมนะครับ บางที่ก็ท่วมพืชไร่พืชนาพืชสวนนะครับ แต่ที่แปลงข้าวของผมนะครับ ที่นี่ก็ไม่ท่วมนะครับ แต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ คันนาขาดหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคันนาที่โดนน้ำนะครับ น้ำพัด เพราะว่าแปลงนาที่ผมทำอยู่นะครับ มันเป็นทางน้ำพอดีนะครับ น้ำจะไหลมาจากด้านบนนู้นนะครับ เป็นป่าอ้อย เป็นแปลงนาด้านบนนู้นก็ไหลรวมมานะครับ ทางนู้นก็จะไหลล้นรวมมา มาทางนี้นะครับ มาทางนาเนี่ย ทางแปลงนาที่ผมทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็น้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ คันนาที่มีอยู่ก็บางที่ไหลไม่ทันก็ต้องก็ขาดนะครับ ขาดเลย ตามภาพนะครับ ข้าวก็ถ้าสูงมากก็ไม่ดีนะครับ สูงมากก็ไม่ดี ถ้าเตี้ยมากต่ำมากก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตามภาพนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ประมาณสูงประมาณสัก หน้าอกหัวไหล่บางที่ที่สวยๆก็ ที่ดินดีๆหน่อยก็ ท่วมหัวก็มีนะครับแต่ว่า ท่วมหัวนี่ถือว่า เสียวๆตอนล้มนะครับตอนเป็นรวงหนักรวงนะครับก็จะล้มทับกันได้นะครับ พอล้มทับกันนะครับความเสียหายก็จะเกิดขึ้นนะครับ ความเสียหายเกิดขึ้นคือยังไงนะครับก็ พอข้าวทับกันนะครับไอตัวรวงที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จะเกิดความชื้นเชื้อรา นะครับ เม็ดลีบนะครับเป็นเชื้อราเสียหายได้นะครับ บาง ที่นะครับที่มีน้ำชื้นแฉะน้ำเยอะนะครับล้มไปแช่ในน้ำจุ่มในน้ำนานๆก็ทำให้ ข้าวเมล็ดเปื่อย นะครับเน่าไปนะครับ ก็ทำให้ผลผลิตเราเสียหายนะครับ แล้วก็เวลาเกี่ยวนะครับเวลาที่ใช้รถเกี่ยวก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ข้าวนอนกับข้าว ต้นที่ตั้งอยู่นะครับสำหรับรถเกี่ยวก็เขาก็จะชอบ เอ่อเกี่ยวต้นที่ตั้งอยู่นะครับมันจะเกี่ยวได้ง่ายกว่ากันนะครับ มันจะ เกี่ยวต้นข้าวรวงข้าวเข้าไปในตัวเครื่องที่จะสีออกมานะครับได้ได้ดีกว่า ไอ้ส่วนที่นอนอยู่นะครับ ส่วนที่นอนอยู่ก็เกี่ยวบางทีก็เกี่ยวไม่ถูกนะครับ ก็จะรอดไป เพราะฉะนั้นมันก็จะ เสียหายไปนะครับ คือไม่ได้เก็บเกี่ยว อันนี้ตามภาพนะครับ นี่คือ อ ผลของน้ำที่มาแรงจากด้านบนนะครับ พัด คันนาตรงนี้พังเสียหายเลยนะครับ ก่อนหน้านี้คันนาตรงนี้ก็สามารถเดินผ่านได้นะครับ เดินผ่านได้สบาย ตอนนี้ก็ขาดแล้วนะครับ ลองเอาไม้จุ่มดูก็ น้ำตรงนี้ก็ถูกเซาะลึกลงไปนะครับด้านล่าง สูง ลึกลงไปประมาณสัก เกือบเอวนะครับตรงนี้ถือว่าลึกมาก มันกระแทกลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็คงปิดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าใช้รถไถลงมาไม่ได้แล้ว คันจะไปหา ดินมาปิดก็คงไม่ไหวนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ยังไงก็ชื้นอยู่นะครับดินชื้นอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ว่าต้องการผลผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับสามารถฉีด ช่วงนี้นะครับช่วงที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ย ฉีดได้นะครับ ออติว่านี่ก็ช่วยได้นะครับออติว่า ยาเชื้อราตัวนั้นใช้ได้ ใครมีตัวอื่นก็ใช้ได้นะครับ ก็จะทำให้ข้าว มีความสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นมานะครับ ต้านทานโรคนะครับ เมล็ดเขาก็จะ สร้างเมล็ดสร้างน้ำนมเม็ดข้าวได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตก็จะ ดีตามขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าเอ๊ะเป็นยาเชื้อราทำไมมันจะเพิ่มผลผลิตได้นะครับ ทำไมเพิ่มผลผลิตได้ เหตุผลก็อย่างที่กล่าวมานะครับ ก็คือฉีดไปเนี่ยนะครับ ฉีดไปมันก็จะช่วยนะครับ ทำให้ต้นพืชนั้นแข็งแรงด้วยนะครับ คือต้านทานโรคนะครับ กำจัดโรคแล้วก็พอโรคไม่มีนะครับพืชก็แข็งแรง นะครับพืชแข็งแรงก็ ไม่ต้อง ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ เขาก็สามารถที่จะมีแรงที่จะ ออกลูกออกรวงนะครับสร้างน้ำนมนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ เพราะฉะนั้นผลผลิตก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่อยากฉีดทางใบนะครับ ระเบิดรวงทางใบอย่างนี้ก็ฉีดได้นะครับ ก็ต้องหาซื้อ ผลิตภัณฑ์นะครับที่ ช่วยในการเสริมสร้าง สร้างเมล็ดนะครับ ทำให้รวงเต่งตึงนะครับ ก็จะเพิ่มผลผลิตได้นะครับ อย่างแปลงในภาพนี้นะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับอย่างเมื่อกี้นี่ก็ ข้าว สูงกับท่วมหัวนะครับบางที่ก็ท่วมหัว อย่างในภาพนี้ก็ประมาณเพียง เพียงหน้าอกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ ช่อง CT Review รอบรู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ